ครับผมพาทุกคนไปต่อกันที่เกาหลีใต้กันบ้างดีกว่านะครับอัปเดตหัวใจครับของสาวคนนี้กับคูฮเยซอนนะครับหลังจากที่เลิกลากับสามีล่าสุดเธอก็มีความรักครั้งใหม่นะครับแต่ดูเหมือนว่าความรักในครั้งนี้ก็จะจบแบบไม่สวยเช่นเดียวกันครับ แฟนผลงานและผู้ที่ติดตามนะครับต่างพากันส่งความห่วงใยให้กับคูฮเยซอนนางเอกซีรีส์ดังอย่าง Boys Over Flower หรือว่า เอฟ โฟร์ เวอร์ชันเกาหลีนะครับหลังจากที่ล่าสุดเธอก็ได้มีการโพสต์แจ้งข่าวเรื่องที่ได้มีการเลิกรากับแฟนหนุ่มที่เธอเปิดเผยว่าคบหากันมาตั้งแต่มีนาคมนะครับโดยภาพประกอบที่เธอโพสต์นั้นนะครับก็เป็นภาพที่คูฮเยซอนมีใบหน้าที่ค่อนข้างจะเศร้าสร้อยสะท้อนถึงความเจ็บปวดและก็ความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับ จากตรงนี้นะครับทำให้แฟนๆต่างเป็นกังวลกับสภาพจิตใจของเธอไม่น้อยเลยเพราะนับตั้งแต่เธอได้มีการเลิกราแล้วก็หย่าร้างกับฮันแจฮยองพระเอกรุ่นน้องที่ปิดฉากชีวิตคู่สามปีในช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า เกือบจะสามปีมาแล้วนับแต่นั้นนะครับคูฮเยซอนก็พักงานแสดงมีแต่ผลงานที่เป็นผลงานศิลป์งานเขียนแล้วก็งานเพลงเปียโนยังคงปล่อยออกมานอกจากนี้นะครับหลังจากที่จบในเรื่องของการหย่าร้างเสร็จเรียบร้อยเธอก็บินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่อังกฤษเพื่อที่จะพักใจอย่างที่ทราบกันสำหรับแฟนหนุ่มคนนี้ครับเธอก็ได้เผยนะครับบอกว่าถ้าตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันเธอถึงจะเปิดเผยให้ทราบว่าหนุ่มคนนี้เป็นใครณเวลานี้เธออยากจะปกป้องความเป็นส่วนตัวของฝ่ายชายและไม่ขอเรียกร้องอะไรจากอีกฝ่ายเพียงแต่อยากจะให้เขารู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ชื่นชอบเขามากเท่านั้นสำหรับเธอแล้วนะครับการออกเดทเป็นเรื่องที่มีความสุขและความรักถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะดำเนินชีวิตต่อไปครับ วันนี้มีแต่ข่าวเศร้าเนาะ